สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดัมซิ่งกักมันด่วนครับ วันนี้เราอยู่ที่ อู่เพ้นสีนะครับ สุนชัยนครปฐม อู่ช่างออฟนะครับ วันนี้เรามาดู ISUZU นะแปลงหน้าติก้า จากสุนชัยนครปฐม เพิ่งต่อใหม่นะครับเพิ่งต่อเสร็จมาใหม่ๆเลย รถใหม่ป้ายแดงเลยครับ เครื่อง 6UZ 360 นะครับ คันนี้เอามาพ่นแก๊ปหน้ากับแปลงหน้ากิก้า แล้วก็ ใส่ราวไฟข้างบนใส่หนวดกุ้งครับ คันนี้จะเป็นทรงระแนง หกไม้ครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ตัวใหม่เลยครับ ของ ISUZU รุ่นใหม่ 36 ตัวใหม่นะครับ นี่ก็ถอดข้างหน้าไป เตรียมแปลงหน้าแล้วครับ นี่ไฟรุ่นเก่า อันนี้ไฟรุ่นเก่านะครับ นี่ไฟรุ่นใหม่จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ สวย คันนี้นะครับจะเป็น รถเอาไว้วิ่งไม้นะครับ สภาพภายในเดิมๆ รถใหม่ป้ายแดงเดิมๆนะครับ ส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะลมนะครับ เป็นเบาะลม เป็นเบาะลมมาเลยนะครับ บันไดยังไม่ได้ใส่ นี่ชุบโครเมียม นะครับ แต่วันออกจากอู่รับรอง สวยแน่นอนครับ ตัวลูกก็อยู่นู้นครับ ตัวลูกอยู่ตรงนู้น เตรียมพ่นแก๊ปหน้าเหมือนกัน ชุดลำโพงก็ลำโพงใหม่นะ ป้ายสุนชัยนครปฐม ขอขอบคุณเจ้าของรถนะครับที่อนุญาตให้ผมเข้ามาทำการถ่ายคลิปนะครับ เราติดตามชมได้เลยครับว่าจะเป็นยังไงตอนเสร็จ คงไม่ได้ถ่ายตอนออกจากอู่แล้วไม่ว่าง ติดเรียนนะครับ นี่ก็เป็นข้างๆรถนะครับ คันนี้ถามเจ้าของมาแล้วครับ จะทำเป็นทรงของรถเจไซครับ หรือไม่ก็รถเจนุช กับบริษัท กิจขจรชัยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวลูกกันนะครับ เรามาอยู่ที่ตัวลูกแล้วนะครับผม นี่ครับตัวลูก เป็นสีฟ้าออก สีฟ้าปมเขียว มองตอนเช้ายังสีสด ถ้ามองตอนกลางคืนก็สีสดเหมือนกัน สีสวยเลยครับ นี่ กระทะล้อชุบโครเมียมอย่างดีนะครับผม10 น็อตนะครับ นี่ครับ กันครับตัวลูกรอพ่นแก็บหน้านะครับ รอพ่นแก็บหน้า คันนี้จัดเต็มนะครับผม จัดเต็มแน่นอนคันนี้ เบรกก็จะเป็น เบรกลมนะครับ เหมือนกับ รถคันอื่นๆนะครับผม ใช้เป็นเบรกลม เป็นรถพ่วงแม่ลูก 22 ล้อนะครับ สุดจัดจริงๆนี่ บางคนก็เป็น ชุบโครเมียม ฝาครอบไฟท้ายก็เดี๋ยวเขาจะทำให้มันสวยๆนะครับ คือครอบตรงนี้เป็นทรงซุนชัยนะครับ เหมือนกับคันเจ้าปลาทองของผมนะครับ โอ้ คันนี้ท่อสุดจัดครับ หัวลากคันนี้ ท่อก็จะเป็นทรงท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว6 ปาก ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หม้อทรงท่อก็จะเป็นทรงหม้อก๋วยเตี๋ยว6 ปากนะครับ นี่กระทะแล้วก็ชุบโครเมียมเหมือนกันใส่ฝาครอบ สไตล์ซุนชัยนะครับ ตัวกันแบตหล่นก็สไตล์ซุนชัย สวยตามสไตล์ซุนชัยนครปฐมนะครับ ยัง เหมือนเดิมยังฟออากาศเดิมนะผม สวยจริงๆครับคันนี้ รอคันต่อไป คันต่อไปจะเป็น6 ล้อนะครับ สีนี้สวยดี สีนี้สวยถูกใจผมมากครับ นี่ ถ้าเจ้าปลาทองผมเป็น สีอย่างนี้นะ แน่นอน สวยแน่นอนถ้าเจ้าปลาทองผมเป็นสีอย่างนี้ ตอนนี้นะครับก็จะจัดอะไรที่ร้านพี่สมชายเทอร์โบครับ จะใส่ราวไฟบน นะครับ แล้วก็ชุดไฟปาตาเน่ ไฟกิ๊กก๊อก ปาตาเน่ไฟกิ๊กก๊อกครับ เปลี่ยนขาจกเป็นขาจกเลสทั้งสองข้าง ส่วนขาจกฝั่งคนขับก็จะเป็นทรงจอจานเรียงนาซ่านะครับ จัดทรงสวยแน่นอนคันนี้ ตรงนี้ได้ใจผมมากครับคันนี้ มันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเหมาะวิ่งตอนกลางคืน เนี่ยสีอย่างเงี้ยสะท้อนแสงสวยครับ สวยเตะตาดีสี ขนาดผม มองกี่ครั้งเนี่ย เตะตาผมมาสีนี้สีนี้คนกำลัง มาแรงนะ แนวอย่างเงี้ย สีแนวสว่างเงี้ยคนมาแรงนะครับ อันนี้ เดทเหมือนกันครับ นี่ รอวันที่ว่าเสร็จจาก อู่ซุนชัยได้เลยครับเราก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้สุดไม่แพ้ใครๆแน่นอนครับ นี่ ทรงรอดแน่นอนครับคันนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับมีประมาณนี้นะครับผม ถ้า ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วมารอติดตามตอนต่อไปนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงสวัสดีครับ